ใหม่ ช่อง Infinity Y ทุกคนสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงได้แล้ว โดยทุกคนสามารถกดคลิกคำขอบคุณใต้คลิป และเลือกราคา 69 บาท 179 บาท 349 บาท และ 1,800 บาท อย่าลืมส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ส่งมาหรือยัง ส่งมานะครับ ขอบคุณครับ
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และแล้วก็มาถึงคลิปสุดท้ายของเล่ม 16 กันแล้วนะครับเล่าสไลม์ 16.13 นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปจบของเล่ม 16 นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเดินทางกันมาอย่างยาวนานหลายเดือนเลยก็ว่าได้นะครับต้องขออภัยทีนะครับที่ผมทำคลิปช้าเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับกีถูกใจลูโดล่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วยิ่งเป็นเพื่อนกับเวลานาว่าก็เท่ากับเป็นเพื่อนของตนด้วยที่ไม่เอาจริงแต่แรกนั่นเป็นเรื่องช่วยไม่ได้แต่ว่าก็ต้องทำตามหน้าที่ในฐานะจอมมารเพราะมันเป็นงานที่เวลานาว่าขอร้องมาในฐานะผู้ยับยั้งจะปล่อยให้ตาช่างโลกเอียงไม่ได้พอกีมองตาลูโดล่าและพูดออกไปลูโดล่าเองก็มองกีตรงๆและตอบกลับมาว่างั้นมาประลองวิธีอื่นกันดีไหมวิธีอื่นหรือลูโดล่าพยักหน้าแล้วเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจังไม่ได้ยิ้มเอียงอายเหมือนทุกทีใช่ข้าคนนี้กับเจ้าจะเลิกสู้กันตรงๆจากนี้ไปต่างฝ่ายจะใช้เฉพาะตัวมาแย่งสิทธิ์ปกครองโลกกัน ว่าตามตรงข้าคนนี้ก็ไม่อยากใช้ skill มิคาเอลหรอกนะแต่พูดแบบนั้นไม่ได้แล้วมันเป็นความสามารถที่ได้มาจากเวลานาว่าเพื่อสนับสนุนความฝันที่อยากจะรวบรวมโลกของข้าคนนี้นี่นาดังนั้นจากนี้ไปจะเพิ่มลูกน้องแล้วข้าคนนี้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วยกีพยักหน้าว่าคิดได้ถูกแล้วข้าคนนี้ก็ไม่อยากฆ่าเจ้าเหมือนกันบอกแล้วใช่ไหมว่าข้าคนนี้จะทำให้ยอมรับข้าคนนี้ไม่สิฉันเชื่อว่ามนุษยชาติรวมกันเป็นหนึ่งเดียวได้เวลดานาว่าอาจจะต้องการความหลากหลายแต่คงต้องไม่คัดค้านแน่คนที่คิดต่างกันน่ะขอแค่อยู่ด้วยกันโดยเคารพอีกฝ่ายก็พอหรือถ้ายอมรับความคิดอีกฝ่ายไม่ได้ขึ้นมาแค่เว้นระยะห่างเอาไว้ก็ได้แล้วเพราะต่างเชื้อชาติต่างเผ่าพันธุ์กันแต่ดันมีกำลังรบนี่แหละถึงได้เกิดสงครามถ้าเป็นประเทศเดียวกันเมื่อไหร่ที่เหลือก็น่าจะคุยกันแล้วแก้ปัญหาได้จริงไหมก็ไม่รู้สินะเท่าที่ข้ารู้มามนุษย์มันโง่นะรู้น่ะแต่ว่านะขนาดนายสนิทกันได้แล้วนี่ขนาดจอมมารกับผู้กล้าที่ปกติต้องเป็นศัตรูก็ยังสนิทกันได้เลยถ้าเป็นเผ่าเดียวกันต้องเข้าใจกันได้ง่ายๆแน่ลูโดล่าโน้มน้าวว่าผู้ยับยั้งอะไรนั่นไม่จำเป็นหรอกแต่กีก็ไม่เห็นด้วยคิดแบบนั้นมันอ่อนหัดนะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โลภมากมันไม่ใช่ความผิดหรอกแต่การจะไขว่คว้าความเป็นไปได้ทั้งหลายมาจำเป็นต้องมีความโลภดังนั้นพอมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวก็สามารถขัดแข้งกับคนใกล้ตัวได้หน้าตาเฉยตรงจุดนี้แหละที่ทำให้ต่างจากอสูรที่ไม่มีสติปัญญานะพวกอสูรที่เปลี่ยนจากสัตว์มาเป็นสัตว์อสูรขอแค่ท้องอิ่มก็จะไม่ฆ่าไปมากกว่านั้นและไม่มีความหลักแหลมไม่คิดจะเก็บอาหารส่วนของวันรุ่งขึ้นใช้ชีวิตแต่ละวันไปตามเรื่องราวแต่มนุษย์ไม่เหมือนกัน มักจะคิดในเรื่องอนาคต กังวล และสะสมทรัพย์เอาไว้เพื่อให้อยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ เพราะว่านี่เป็นสัญชาตญาณ โลกที่ลูโดล่าตั้งใจไว้จึงเป็นความเพ้อฝัน การชักจูงคนด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวเป็นเรื่องยากมาก แต่เดิมทีแค่การถ่ายทอดเจตนาของตนให้คนที่เข้าใจผิดรู้ก็ยากมากแล้ว กีรู้เรื่องนี้ดี จึงคิดว่าความฝันของลูโดล่าไม่มีวันเป็นจริง ก็นะ ฉันเองก็เข้าใจ เวลดานาว่ายังหัวเราะเลยว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่ก็พยายามอธิบายจนยอมสนับสนุน ว่าถึงจะมีโอกาสใกล้เคียงกับศูนย์ แต่ก็ทำอย่างที่เจ้าต้องการเถอะ เล่าให้ฟังแค่ตรงนี้นะ มิคาเอลมีความสามารถที่เรียกว่าอามาเกดดอน กองกำลังแห่งทูตสวรรค์อยู่สามารถอัญเชิญทัพสวรรค์ที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างออกมาได้ ฉันจะใช้เจ้านี้ให้คล่องและช่วยมนุษย์เอง ทำลายแค่กำลังรบกับอารยธรรม แล้วกำราบความทะเยอทะยานของคนที่เพิ่มขึ้น พร้อมกันนั้นก็จะรวบรวมโลกให้เป็นปึกแผ่น แล้วต้องสร้างโลกในอุดมคติขึ้นมาให้ได้ ดังนั้นนายเองก็ช่วยเชียร์ด้วยนะ ลูโดล่าขอร้องกีว่าช่วยเลิกฆ่ามนุษย์และให้ความสำคัญกับโอกาสเฮ้อข้าก็ไม่ได้มีงานอดิเรกโหดเหี้ยมอะไรหรอกนะ แค่กำจัดคนที่ไม่ถูกใจเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือเลว ก็ไม่เกี่ยวกับข้า ถ้าข้าถูกใจก็จะไว้ชีวิต ถ้าไม่ถูกใจก็จะฆ่า มันก็เท่านั้นเอง ถึงได้บอกว่าให้ช่วยรอไปก่อนไง ข้าไม่ใจเย็นขนาดรอให้พวกที่คิดจะทำลายโลกตระหนักถึงความผิดของตนได้หรอกนะ จะบอกว่าเกลียดความผิดบาปได้ แต่อย่าเกลียดผู้กระทำใช่ไหม เจ้าบ้าทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษสิ ความรับผิดชอบมันก็ต้องอยู่ที่ตัวคนทำนั่นแหละ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละนาแต่ว่าก็อยากจะให้มอบโอกาสกลับใจก่อน เฮ้อ งั้นก็วางใจเถอะ จะช่วยส่งดวงวิญญาณคนชั่วให้ได้ไปสำนึกในโลกหน้าเอง ไม่ใช่แบบนั้น ลูโดล่าเว้นจังหวะแล้วพูดความในใจอย่างจริงจังอีกครั้ง ฉันไม่ได้อยากจะเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ แต่อยากให้ทุกคนมีความสุข ถ้ามีสถานที่ที่ใช้ชีวิตได้อย่างวางใจ มีเพื่อนให้พูดคุย คนก็น่าจะทำผิดกันน้อยลงนะ ไม่ต้องมีความยากจนหรือไม่เท่าเทียม อยากจะสร้างโลกที่คนมีความสุขได้ ขอแบบนั้นต่างหาก มันต้องมีคนที่ไม่ว่ายังไงก็โง่เขลาอยู่ดี แต่ก็ตั้งใจทำให้เสียสละน้อยที่สุดนะ ลูโดล่าเล่าอุดมการณ์ออกมา โดยไม่คิดเลยว่าในอนาคตอันไกลแสนไกลออกไป ตนจะได้ยินคำพูดแบบเดียวกันจากปากคนอื่นที่เป็นศัตรูด้วย กีที่ได้ยินแบบนั้นส่ายศีรษะอย่างระอา เบลดานาว่าถึงหัวเราะเอาไง ไม่นึกว่าแกจะอ่อนหัดขนาดนี้ แต่ก็นะ เอาสิ ขอฟังรายละเอียดการประลองที่ว่านั่นก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่ากียอมรับ แต่แค่คิดว่าจะไม่ปฏิเสธอุดมคติของลูโดล่า แต่เฝ้ามองผลลัพธ์ของมันแทน พอแค่คำอธิบายอย่างเดียว เพื่อนจอมหัวแข็งคงไม่ฟังหรอก ทั้งที่ตนก็เป็นคนแบบนั้น แต่ลูโดล่ากลับพยายามอธิบายให้คนอื่นยอมรับด้วยคำพูดอย่างเดียว ในแง่หนึ่งมันก็ย้อนแย้งจนไม่แปลกที่จะล้มเหลว พอเป็นแบบนั้นลูโดล่าก็น่าจะตาสว่าง หรือถ้าสำเร็จขึ้นมา ถึงตอนนั้นงานของกีก็จะลดลง ไม่ว่าแบบไหนก็ไม่เสียหาย จึงตัดสินใจไปแบบนั้น แม้จะไม่มีข้อเสียอะไร แต่ถ้าลูโดล่ายอมตัดใจจากแผนการบ้าบิ่นนี้ได้ แค่นั้นก็พอแล้วสำหรับกี ขนาดความทะเยอทะยานของฉันยังเป็นเกมสำหรับนายหรอกเหรอ ว่าแล้วลูโดล่าก็หัวเราะ จากนั้นก็อธิบายกฎให้ฟังโดยละเอียด กฎง่ายๆ ผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะไม่ลงมือ แต่ใช้ลูกน้องมาสู้กัน แค่นี้สรุปก็คือ ห้ามกีกับลูโดล่าปะทะกันโดยตรง แต่ถ้าพวกลูกน้องของกีถูกโค่นไปจนหมด ลูโดล่าก็จะชนะ ในกรณีนั้นกีจะเชื่อฟังลูโดล่า แต่ว่าจนกว่าจะทำแบบนั้นได้ กีก็ใช้ชีวิตได้ตามใจชอบ จะทำตามหน้าที่ผู้ยับยั้งที่ได้รับมาจากเวลานาวาก็ไม่ว่า แม้จะแทบไม่มีอะไรผูกมัดกีเลย แต่สำหรับลูโดล่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว หน้าที่ที่แท้จริงของผู้กล้า คือการยับยั้งการอาละวาดของจอมมารที่เป็นภัยคุกคามระดับมนุษยชาติ แม้ว่ากีจะมีความคิดอ่านที่เยือกเย็น แต่พลังกลับมหาศาลเกินไป เคลื่อนไหวครั้งเดียวก็เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง ลูโดล่าถึงได้ตามติดเพื่อไม่ให้เป็นแบบนั้น แต่ถ้าทำแบบนั้นลูโดล่าก็จะไม่สมหวัง เพื่อที่ได้ออกไปทำงานรวบรวมโลก จึงต้องผนึกความเคลื่อนไหวของกี เพราะอ่านความคิดของลูโดล่าออก กีเลยบอกว่า เอาสิข้าสัญญาว่าจะไม่ลงมือ แต่จะรวบรวมจอมมารมาเป็นตัวแทนข้า การลงโทษมนุษย์โดยตรง ปล่อยพวกนั้นทำก็แล้วกัน ส่วนฉันก็จะหยุดมันเอง ก่อนที่จะเกิดสังคมที่ถูกควบคุมโดยจอมมาร ฉันจะรวบรวมโลกให้ดู แต่นั่นก็เป็นหนทางที่ลำบากนะ ขนาดเวดานาวาที่แสนดีคนนั้นยังตัดใจ แทบจะเป็นความเพ้อฝันอย่างหนึ่งเลยนะ เวดานาวาเป็นพวกโรแมนติก แต่ก็นิยมความสมบูรณ์แบบด้วย แยกแยะได้ว่าความฝันก็คือความฝัน ทำความเข้าใจได้ว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ผลจากการที่เวดานาวาทิ้งความสามารถรอบด้านไปเพื่อแสวงหาความเปลี่ยนแปลง จึงทำให้ตนไม่สามารถสร้างสังคมในอุดมคติได้ไปด้วย แต่ว่าสำหรับเวดานาวาแล้ว นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง โลกที่เป็นไปตามความคิดของตนเอง มันจะไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะเข้าใจความคิดของเวดานาวาดี ลูโดล่าจึงตะโกนว่า แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่อยากทำให้หมอนั่นวางใจ ในเมื่อหมอนั่นมีอายุขัยแล้ว ก็มีพลังแค่พอๆกับคนทั่วไปเท่านั้น ทั้งอย่างนั้นเจ้านั่นกลับบอกว่าดีใจที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูเซีย ทั้งที่จริงๆแล้วเป็นห่วงปลายทางของโลกแท้ๆ ที่สำคัญคือเป็นห่วงอนาคตของลูกตัวเอง ดังนั้นฉันต้องทำให้หมอนั่นวางใจ ในโลกที่ทุกคนอยู่ได้อย่างมีความสุข พอหมดอายุขัย หมอนั่นจะได้ไม่ต้องกังวลไง แล้วก็โลกที่หมอนั่นสร้างขึ้นมาน่ะ ก็จะสุกงอมและกลายเป็นโลกสงบสุขแสนวิเศษ อยากทำให้หมอนั่นได้พอใจน่ะนะ ลูโดล่าสาบานกับเวดานาวาไว้ว่าจะก่อตั้งประเทศหนึ่งเดียวให้ได้ ตัดสินใจโดยภาวนาให้ลูเซียผู้เป็นน้องสาวมีความสุข ตัดสินใจจะทำให้ความทุกข์ทั้งหลาย หมดไปจากโลกนี้ เรื่องของโลกมนุษย์ พวกเราที่เป็นคนเผชิญจะจัดการมันด้วยมือตัวเอง คนที่ไม่มีอายุขัยอย่างพวกนาย แค่คอยดูบทสรุปในฐานะกรรมการไปเถอะ กีไม่รู้จะตอบกลับอะไรคำพูดของลูโดล่าดี ในหัวสรุปไปแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าพอเข้าใจความรู้สึกของลูโดล่าเลยลังเลที่จะปฏิเสธ อะไรเนี่ย เจ้าบ้า ถ้างั้นก็เท่ากับว่าเจ้าต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้เองสิ นึกเกลียดสมองของตัวเองที่รับรู้ความรู้สึกไวเกินจำเป็น กีทนงตนก็จริง แต่เข้าใจดีกับคนที่ตนถูกใจ ความใจดีนั้นกลายเป็นอุปสรรคทำให้ไม่กล้าห้ามลูโดล่าท้าทายกับศึกที่เกินตัว กีไม่รู้จะพูดอะไรกับชายที่โง่เขลาที่คิดเป็นเพื่อนรักคนนี้ โอกาสสำเร็จน้อยนิดเสียจนพูดคำว่าโอกาสก็ยังฟังดูน่าขัน ทั้งอย่างนั้น ลูโดล่าที่กีคิดว่าเป็นเพื่อนก็ยังไม่ยอมตัดใจ ผู้กล้าคือเจ้าของหัวใจที่ไม่ยอมงอ ลูโดล่าที่คิดจะแบกรับความทรมานทั้งหมดและมุ่งหน้าสร้างโลกในอุดมคติให้เป็นจริงคือผู้กล้าตัวจริงอย่างไม่ต้องสงสัยดังนั้นกีจึงอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเป็นหมอนี่แล้วก็ลูโดล่ามีบางสิ่งที่ทำให้คิดแบบนั้นกีเลยเดิมพันความเป็นไปได้น้อยนิดนั่นด้วยแต่ว่าผลสุดท้ายนับแต่กีกับลูโดล่าเริ่มเล่นเกมก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นหลายครั้งหลังจากที่ลูกของเวลานาวากับลูเซียมิลิมเกิดคือโศกนาฏกรรมครั้งแรกเกิดจลาจลในประเทศนัสกาโดยเล็งจังหวะที่ลูโดล่าออกเดินทางแม้จะเป็นฝีมือของประเทศศัตรูในระหว่างที่เกิดสงครามแต่เหตุวุ่นวายนั้นทำให้ลูเซียกับเวลานาวาจากไปไม่มีวันกลับตอนนั้นความฝันของลูโดล่าก็พังทลายลูโดล่าปิดใจไปเพราะคร่ำครวญเท่าไหร่เสียงก็ส่งไปไม่ถึงแล้วจากนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงอุดมคติที่ไร้ซึ่งเป้าหมายยังจะทำต่ออีกเหรอ เราเหลือแค่การประลองกับเจ้าแล้วขอแค่การทำให้นายยอมรับเท่านั้นที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายที่ฉันเหลืออยู่เอาเถอะจะเป็นคู่มือให้เองเกมดำเนินต่อไปโศกนาฏกรรมต่อมาเกิดขึ้นกับมิลิมลูกของเวลานาวามิลิมโตมาโดยไม่รู้จักหน้าตาพ่อแม่และไม่รู้กระทั่งว่าร่วมสายเลือดกับลูโดล่าแล้วสัตว์เลี้ยงผู้พิทักษ์ซึ่งเป็นครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวของมิลิมก็ถูกแผนการของประเทศหนึ่งสังหารมิลิมร้องไห้คร่ำครวญและโกรธจัดกีจึงต้องเคลื่อนไหวเต็มกำลังเพื่อกำราบมิลิมถ้าหากไม่ห้ามไว้คงมีประเทศล่มสลายไปหลายแห่งแบบนี้ก็ยังจะทำต่ออีกเหรอนี่ถ้าข้าเคลื่อนไหวเร็วกว่านี้มิลิมก็ไม่ต้องเสียใจแล้วนะนี่เป็นความรับผิดชอบของเราถ้าหยุดตอนนี้การเสียสละที่ผ่านมาก็จะสูญเปล่าโดยความรับผิดชอบของเราในฐานะจักรพรรดิไม่อาจทิ้งขว้างไปเพียงเท่านี้ได้ไม่น่าใช่แบบนั้นหรอกนะแต่เอาเถอะข้าจะร่วมมือด้วยจนกว่าเจ้าจะพอใจถ้าหยุดตรงนี้ลูโดล่าอาจจะพังทลายไปก็ได้ดังนั้นกีจึงได้ยืดบทสรุปออกไปอนาคตอันโหดร้ายได้ถูกกำหนดไว้แล้วแม้จะคิดแบบนั้นก็ยังไม่ยอมรับจากนั้นเกมก็ดำเนินต่อมาความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าความโหดร้ายของโลกมนุษย์ทิ่มแทงทำลายทุกครั้งที่เกิดใหม่พลังศักดิ์สิทธิ์ก็จะถูกบั่นทอนจนลูโดล่าค่อยๆเสียคุณสมบัติของผู้กล้าไปถึงอย่างนั้นที่ลูโดล่ายังคงเป็นนักบุญอยู่ได้ก็คงเพราะหัวใจที่พยากหาอุดมคติและหน้าที่ที่ยึดติดนั่นก็เป็นได้ทว่าขีดจำกัดก็มาถึงจนได้ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่จิตใจของลูโดล่าบอบช้ำและเสียเจตนาตั้งแต่แรกเริ่มไปควรต้องบอกว่าเป็นปกติของคนที่มองเป้าหมายผิดพลาดไปกระมังเพราะกระทั่งวิธีการในการเอาชนะกีก็เริ่มไม่ลังเลขึ้นทุกทีทั้งโหดเหี้ยมและเลือดเย็นการเอาชนะกีกลายเป็นทุกสิ่งและสุดท้ายก็ได้ผลลัพธ์ที่แปดเปื้อนเลือดยิ่งกว่าเดิมนี่เป็นผลลัพธ์อย่างที่กีคาดไว้และแล้วในที่สุดวันนั้นก็มาถึงกีเดิมพันกับความเป็นไปได้ครั้งสุดท้ายโดยเล่นตามกฎโดยมอบการตัดสินสุดท้ายให้กับตัวตนแห่งความหวังริมูรุซึ่งยากอย่างถึงที่สุดในบรรดาตัวหมากของตนอันที่จริงก็อยากจะลงมือเองแต่ทว่ากีเลือกจะรักษากฎจนถึงท้ายที่สุดผลก็คือกลิ่นอายของเพื่อนหายไปจากที่ห่างไกลว่าแล้วเชียวเจ้าริมูรุก็ไม่ไหวหรือกีโอดครวญไม่ใช่เพราะความเครียดแค้นหรือเสียใจ มีเพียงความอาลัยต่อชายผู้เป็นสหายเท่านั้น ถึงได้บอกไงล่ะเจ้าบ้า เรื่องแบบนั้นมันเหมาะกับปีศาจอย่างพวกข้า เหมาะกับคนที่ไม่หวั่นไหวด้วยอารมณ์อย่างพวกข้ามากกว่า กีพึมพำออกมาแบบนั้น โดยไม่รู้สึกถึงสิ่งที่ไหลอาบแก้มเลย ได้แต่กล่าวอำลาต่อลูโดล่าอยู่เงียบๆด้วยเหตุนี้เกมระหว่างกีกับลูโดล่าที่ดำเนินมาหลายพันปีจึงได้ยุติลง กีผุดรอยยิ้มมาดมั่นเหมือนทุกที ขณะจิตใจจมจ่อมอยู่ในความเศร้า ในตาสี blue diamond เฝ้ามองกีอย่างเย็นชา ริมฝีปากของเธอมีรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเล็กน้อย แม้เกมจะจบลงแล้ว และมันก็เป็นสัญญาณเริ่มต้นของมหาสงครามระดับโลก สัญญาณเริ่มต้นของมหาสงครามอสุราสวรรค์อ้าวล่ะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าสไลม์ 16.13 นะครับ และเป็นคลิปสุดท้ายของเนื้อหานิยายเล่ม 16 นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะฟังเล่ม 17 ต่อเนี่ยก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ทุกคนที่กดเข้ามาดูทันท่วงทีนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ